ดูอีกโรคหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งเอาจริงคืออย่าเป็นเลยเพราะถ้าเป็นเนี่ยนะฮะแน่นอนที่สุดว่าคือความหวังในการที่จะรักษาเนี่ยบางคนเนี่ยสิ้นหวังเลยถูกไหมฮะแล้วเวลาเป็นค่าใช้จ่ายมันก็เยอะเหลือเกินกำลังพูดถึงโรคมะเร็งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วยิ่งตอนนี้พอมีหน่วยงานต่างๆเนี่ยใครก็ตามแต่ที่เขายื่นมือเนี่ยนะฮะเข้ามาช่วยหรือเขาทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่มันจะสนับสนุนเรื่องของการรักษามะเร็งซึ่งตรงนี้ต้องถือว่าเป็นสิ่งดีสิ่งที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือว่าทางด้านของธนาคารทิสโก้ครับคุณผู้ชมครับเขาได้มีการร่วมเนี่ยนะฮะ กับทางด้านของหน่วยงานต่างๆเรื่องของการวิจัยที่ว่านี้ก็คือเรื่องของการวิจัยรักษามะเร็งนะครับด้วยระบบภูมิคุ้มกันบำบัดจากศูนย์วิจัยภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็งคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและการวิจัยและพัฒนาด้านการรักษามะเร็งในเด็กของโรงพยาบาลรามาธิบดีต้องบอกกันว่าที่ไปที่มาเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะว่าจุดประสงค์ก็คือคนไทยเราหมอไทยเราเนี่ยมีความเก่งถูกไหมฮะแต่บางทีแพทย์ไทยสถาบันทางการแพทย์ขาดการวิจัยไม่มีผู้สนับสนุนกลุ่มทิสโก้เขาจึงเดินหน้าสนับสนุนครับกองทุนวิจัยรักษามะเร็งเนี่ยนะครับที่สำคัญก็คือการเข้ามาสมทบช่วยเหลือกองทุนดังกล่าวแน่นอนที่สุดก็คือมันจะเป็นความหวังให้บรรดาบุคลากรทางการแพทย์ค้นคว้าและวิจัยและเมื่อสำเร็จมีประสิทธิภาพมันก็จะกลับมาช่วยเหลือคนไทยซึ่งเป็นผู้ป่วยมะเร็งล่าสุดเนี่ยนะครับอย่างคุณพิชารัตนธรรมผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายธุรกิจนะครับธนบดีธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชนก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันเนี่ยนะครับและที่สำคัญก็คือทางทิสโก้เนี่ยเขาได้มีการติดตามศึกษาข้อมูลโดยตลอดแล้วก็พบว่านักวิจัยไทยเราเนี่ยล้วนเป็นอาจารย์หมอมีความรู้เก่งไม่แพ้ต่างชาติมีการทุ่มเทในการทำวิจัยอย่างดียิ่งแต่บางครั้งยังไม่มีการสนับสนุนดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางกลุ่มทิสโก้จึงยื่นมือเข้าไปสนับสนุนและหวังว่าการสนับสนุนครั้งนี้จะประสบความสำเร็จสิ่งที่จะได้กลับมาคือทำให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีนอกเหนือจากการที่จะยกระดับเนี่ยนะฮะในส่วนของการพัฒนาวิจัยแล้วทางกลุ่มเขายังมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์และยกระดับการบริการที่ดีแก่ลูกค้าคือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 58 กลุ่มทิสโก้ได้ริเริ่มแคมเปญให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนนำรายได้ค่าธรรมเนียมบางส่วนจากการขายผลิตภัณฑ์ประกันสุขภาพเวลาที่คุณผู้ชมซื้อ
ค่ะ อา
เขาจะเอาตรงจุดนี้แหละฮะส่วนหนึ่งเอามาสมทบสนับสนุนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการรักษาโรคมะเร็งอย่างต่อเนื่องทั้งหมดนี้ที่เขาทำมานะฮะเวลาที่ท่าน
ใช่ค่ะ
ให้การสนับสนุนเขาเขาก็จะนำเงินส่วนหนึ่งมาสมทบในการทำงานวิจัยกับบรรดาบุคลากรต่างๆณ
ค่ะ
ขณะนี้ 12 ล้านแล้วเพื่อหวังให้คนไทยได้เข้าถึงการรักษา
ใช่ค่ะ เรายังพึ่งพานะครับการรักษาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยจะสูงมากประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้ ทิสโก้เองเนี่ยเราก็เลยมองนะครับว่าการสร้างนวัตกรรมเป็นของประเทศไทยเองเนี่ยสำคัญมากๆนะครับซึ่งถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับ ทางนวัตกรรมต่างๆเนี่ยสามารถที่จะรักษาโรคมะเร็งให้หายขาดได้นะครับในค่าใช้จ่ายที่ ไม่มากนักนะครับให้เพียงพอกับการเข้าถึงของประชาชนคนไทยทุกคนนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดณขณะนั้นครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะฮะว่างานวิจัยเรื่องมะเร็งเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีกลุ่มที่ทำอยู่ก็คือคณะแพทยศาสตร์จุฬาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งกำลังทำอยู่แล้วก็ของโรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งทางกลุ่มทิสโก้เนี่ย เขาไปช่วยเสริมตรงนี้ และที่สำคัญก็คือมันเป็นความหวังของคนไทยด้วยที่จะได้ทีมวิจัยพัฒนานวัตกรรม รักษาโรคมะเร็ง ที่สำคัญก็คือตรงจุดนี้จะได้ทำการชนะโรคมะเร็งอย่างยั่งยืน เพื่ออนาคตของคนไทย เพราะฉะนั้นเวลามันมีอะไรดีๆเนี่ยนะฮะที่ภาคส่วนต่างๆเขาช่วยกันก็อยากจะบอกคุณผู้ชมด้วย